ครูดานิเข้ามาว่าครูคะหนูเป็นคนผิวแห้งมากๆเลยใช้อะไรผิวก็ไม่หายแห้งโลชั่นก็ใช้แล้วไปหาหมอก็แล้วใช้น้ำมันมะพร้าวผสมว่านหางจระเข้ก็แล้วใช้โจโจ้บาทาก่อนที่จะทาโลชั่นก็แล้วผิวก็ไม่ดีขึ้นเลยผิวก็ยังแห้งอยู่เลยยิ่งอาบน้ำผิวยิ่งแห้งลงครูดานิช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าหนูควรใช้อะไรดีคะขอบคุณเลยนะคะคุณประภัยนะคะคุณประภัยครูดานิไม่รู้ว่าคุณประภัยนะคะอายุเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆครูดานิเดาว่าคุณประภัยน่าจะอายุเอ่อ กลางๆนะคะน่าจะสามสิบขึ้นนะคะสามสิบขึ้นนะคะผิวแห้งใช้อะไรก็ไม่หายโลชั่นที่ใช้ก็ ก็ใช้ก็ไม่หายนะคะครูดานิจะเล่าให้ฟังนะคะครูดานิ นะคะเป็นคนที่ผิวแห้งมากเวลาเวลาผิวเราแห้งแล้วมันจะคันใช่ไหมคะคันมันเราก็เกาพอเกามันก็จะเป็นเหมือนเป็นเนื้อแห้งๆขึ้นมาค่ะเป็นเหมือนสะเก็ดขึ้นมาเลยโหยิ่งเกายิ่งมันเลยครูดานิเป็นคนนั้นเลยค่ะนะคะวันนี้ครูดานิจะแนะนำคุณประภัยแบบนี้นะคะถ้าคุณประภัยเป็นคนที่ผิวแห้งมากคุณประภัยจะต้องเปลี่ยนสบู่ค่ะในการใช้นะคะเปลี่ยนสบู่ที่เราใช้ค่ะสบู่ที่เราใช้ที่ครูดานิแนะนำก็จะเป็นสบู่น้ำมันค่ะครูดานิจะแนะนำให้คุณประภัยใช้สบู่น้ำมันนะคะเพราะสบู่น้ำมันเป็นสบู่สำหรับคนผิวแห้งโดยเฉพาะเลยนะคะเป็นสบู่ที่นะคะใช้แล้วผิวเราจะ หายแห้งในทันทีคุณประภัยไม่ต้องใช้ครีมบำรุงผิวไม่ต้องใช้โลชั่นอะไรเลยใช้แค่สบู่น้ำมันก้อนนี้ผิวคุณประภัยก็จะหายแห้งหายคันนะคะเลิกคันกันไปเลยที่พูดเต็มปากอย่างนี้เพราะอะไรเพราะครูดานิเป็นคนผิวแห้งคนหนึ่งแล้วหันมาใช้สบู่น้ำมันธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วผิวครูดานิก็ไม่แห้งอีกเลยนะคะไม่คันอีกเลยแถมผิวขาวขึ้นผิวดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะผิวใสขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะนี่คือข้อดีของสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะคุณประภัยนะคะลองใช้ดูลองหาสบู่น้ำมันธรรมชาติมาใช้นะคะแล้วคำว่าผิวแห้งจะหายจากปากคุณประภัยไปเลยค่ะครูดานิการันตีและ confirm นะคะถ้าคุณประภัยยังทำสบู่น้ำมันธรรมชาติไม่เป็นนะคะก็ทักครูดานิเข้ามานะคะครูดานิก็มีสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะเป็นสบู่ธรรมชาติล้วนๆไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยปลอดภัยกับผิวของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผลิตจากน้ำมันธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ แต่ถ้าคุณประภัยอยากจะทำสบู่ใช้เองนะคะสบู่น้ำมันธรรมชาติก้อนนี้อยากจะทำใช้เองนะคะไม่อยากซื้อครูดานิหนูอยากจะทำเองค่ะเพราะว่าหนูใช้เยอะหนูอยากจะหายผิว หายแห้งนะคะ ก็แนะนำนะคะ คู่มือการทำสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะครูดานิมีคู่มือการทำสบู่น้ำมันธรรมชาตินะคะ คุณประภัยได้คู่มือเล่มนี้ไปนะคะ สามารถทำสบู่น้ำมันธรรมชาติแบบ ซี พี แบบ เอช พี ได้เลยนะคะ เพราะในคู่มือเล่มนี้ครูดานิมีรูปภาพมีขั้นตอนการทำให้กับคุณนะคะ คุณทำได้แน่นอนมันไม่ยากเลยนะคะ เพราะครูดานิพูดอย่างนี้นะคะว่าการทำสบู่มันไม่ยาก เพราะครูดานิก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากการทำสบู่ไม่เป็น ไม่เคยมีความรู้ ไม่เคยมีพื้นฐานในการทำสบู่อะไรเลย ก็มาเรียนรู้และลงมือทำจนชำนาญนะคะ จนลุกขึ้นมาจัดรายการทุกคำถามมีคำตอบสำหรับทุกคนได้แบบนี้